အလိုအမေအမေ Mee ခိုင်
တခါကောလေကိုကြီးအဲ့ကိုလေကိုကြီး
အဝိုင်
ကိုကြီး
တော့ခိုင်တော့
ဒီတော့ဘယ်နေ
နော်
ဒီတော့ဟိုမကြောက်အေးလာရှိ
อืม
တော့ချလာတဲ့ကျကောရ
อืมแล้วที่มันเราเราเรา อืม ညကောညကောတော့အမအဲ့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 ဒီတော့ညကောတော့ည
တော့တော့
မညာတဘူးတဘူးဟာတော့တပါရရှင်ဟမ်အေးမကောဟမ် อืมဘောကတပါရရှင် อืม အဲ့တော့ อืม မမမမ ထားရတော့ခါချူချူ ထားရတဲ့ကချင်နော် အဘလိုက်နော် อืม ထားရဟန် นี่ตัวอุต ตรงนี้ ตัวให้เรากันไม่จิตนะ ถ้าดอกลอง ကောလာညမစကားပြောဆိုတာကောလာ ကန်ညစอืมကျုံ ညကောတော့ဟာတော့ကွာဒီဘောနာဟာမလောနေတယ်မချမ်းမ อืม อืมကောလာ อืม นี่ตัวตัว วิมาအမေကလာနေတော့ อืมแต่ดอกละก็ nó ăn những cái lì nó bỏ mà. อะไรบ้าง sorry แต่ก็ยังไม่มายังไม่เชื่อ อืม แล้วยาโกตรงไหน เราจะลงยาโก น้อยเหรอคือไหมไม่ใช่มั้ย มันจ้าจะจ่วคุณ อืม อ่า อยากกินมากินได้มาสิ ถ้ามาสายก็หมดนะ นี่น้ำพริกปลาดุก ปลาดุกทอด อืม อืม มาไวๆ มันจุดดอก บอกเอาไป อืม แล้วก็ที่ได้เหรอ อร่อยมากทุกคน ถ้าสนใจน้ำพริกนะติดต่อมาได้ คือแบบเพื่อนฉันทำเองแล้วจะขายแล้วก็ลูกค้าบอกว่าอร่อยมาก แต่นี้ได้เหรอ แต่นี้ได้เหรอกูผ่านด้วยจังกูไปชิม ข้าวสวยยาชิม มันไม่มาซาบุเนี่ย ข้าวสวยยาชิมหรอ บ้านคือบ้านบ้านยาชิมต่อไปต่อไป แล้วเราซาบุเนี่ยแค่ปัง จบไหม เดี๋ยวบอกตัวกับมันดิ Mee Mee น้ำพริกขายมีแบบ ประมาณนี้นะ มันเป็นแบบยากุ้งเหรอยากุ้งต้มปลาดุกนะปลาดุกทอดแบบทอดแบบทอดแบบกรอบมากแล้วก็เอาไปทำน้ำพริก แล้วก็ปลาดุกก็ชิ้นๆอ่ะชิ้นใหญ่ประมาณนี้เลย แต่ว่ามันจะไม่แบบไม่หวานไปไม่เค็มไปมันจะแบบพอดีพอดีอร่อย ถ้ามันหวานไม่อร่อย ถ้ามันเค็มไปก็ไม่อร่อยอันนี้กำลังพอดี กระปุกละแบบสองร้อยห้าสิบ แต่ว่า สองกระปุกน่ะมันเป็นโลนึงนะ กระปุกหนึ่งอะครึ่งกิโล คิดดูสองร้อยห้าสิบ ห้าร้อยโลนึง แค่ปลาดุกก็มันก็แพงละคือแบบ มันจะมีแบบน้ำพริกแบบเนื้อกบแบบนี้เลยแล้วก็ แล้วก็ปลาดุกมันจะมีสองอย่างปลาดุกกับกบ ไม่เผ็ดมากไม่เผ็ดมาก เผ็ดกำลังดีนะ แต่ว่าดูแบบสีมันเคสีมันแบบดูเผ็ดนะแต่ว่าคนที่แบบที่เผ็ดเหมือนเราอะมันรู้สึกแบบไม่เผ็ดมาก อาหารฤดูร้อน แต่ว่าเราก็ทำมันแต่ได้ทำมันหรอแต่แต่ว่าคือแต่ให้แบบฤดูนะ พอดีหรอ ว่าเราไม่รู้ เอาไว้ด้านไหนดีหรอ ส่งได้ที่ไหน ส่งได้ทุกที่ค่ะ ต่างประเทศก็ส่งนะประเทศไทยก็ส่ง จริงเหรอสวยไหม เขาเรียกว่าทาโซผมเปรี้ยว อืม สั่งซื้อจากเฟซลอยแล้วก็ ถ้าใน TikTok ได้เลย ถ้าใน Messenger TikTok นะแล้วก็เราไปดูแล้วก็ส่งที่อยู่ก็ได้ TikTok มาส่งที่อยู่ได้มาส่งมาได้ส่งข้อความก็ได้ เดี๋ยวอยากได้แบบไหนแล้วก็เดี๋ยวส่งไปให้ จริงๆเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ส่งอีกแหละ
สิ่งที่เกาะเกรดเกาะเกรดสองพันสิบห้า
ถ้าถ้าจะสั่งน้ำพริกนะทุกคน แท็กใช้ได้เลย ถ้าใน TikTok ได้เลย ลูกเหนียวก็มีนะ ลูกเหนียวดองกระปุกเลยแบบร้อยห้าสิบ ส่วนลดกับน้ำพริกได้ ลูกเหนียวร้อยห้าสิบกระปุกเท่านี้นะกระปุกเท่านี้เลย
แขนไหล่หลังกระชับได้ด้วยยางยืดแรงต้านซึ่งอีกก็เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะจะใช้แบบสิบเอ็ดมมวันนี้